4 วิธีดึงดูดตัวแทนเข้าแบรนด์อย่างมีกลยุทธ์ค่ะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ เจ้าของแบรนด์ค่ะ จะต้องสร้างคุณค่าให้คนเข้ามาติดตามค่ะ เพราะว่านอกจากบุคลิกที่เป็นบุคลิกเฉพาะตัวของเราแล้วนะคะ การส่งมอบคุณค่าให้กับตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้เขาเนี่ยเข้ามาติดตาม เป็นสิ่งที่เราจะต้องสร้างตัวเองขึ้นมาเพื่อให้เป็นไอดอลของคนค่ะ เรามองกลับกันนะคะว่า ถ้าวันนี้เนี่ยตัวเราเองอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องมีไอดอลถูกต้องไหมคะเขาเหล่านั้นก็เหมือนกันค่ะ คุณต้องทำให้เขาเนี่ยชื่นชอบ เขาต้องทำให้เขาเนี่ยเชื่อมั่น และคุณจะต้องปิดการขายเขาได้ค่ะ ลองหาวิธีในการดึงดูดตัวแทนด้วยวิธีการนี้ดูนะคะ พี่หญิงการันตีเลยค่ะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยดึงดูดตัวแทนเข้าแบรนด์ได้ง่ายมาก ข้อที่2ค่ะ คือคุณต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะ ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยมักจะได้ข้อมูลจากแบรนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เราเองเนี่ยจะต้องระวังเรื่องของคอนเทนต์ด้วยนะคะ เพราะว่า ถ้าคอนเทนต์ของเรานะคะไปซ้ำกับของใครเนี่ยวันนี้ค่ะเราจำเป็นที่จะต้องคิดจะต้องออกคอนเทนต์ด้วยตัวของเราเองแบบฉบับของเราเอง แล้วต้องทำให้มันรวดเร็วและที่สำคัญค่ะ ต้องสร้างความแตกต่างให้ได้ ข้อที่3นะคะ ทำให้เห็นโอกาส แล้วก็ต้องทำให้เขาจับต้องโอกาสนั้นได้จริงๆค่ะ เวลาที่คุณจะอธิบายนะคะ แผนการตลาดของคุณ คุณต้องอธิบายให้ชัดว่ามันมีข้อดีและมันมีโอกาสยังไงบ้าง ให้คุณนะคะมองว่าตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาเป็นเสมือนหนึ่งเป็นนักลงทุน หรือว่าตัวคุณเนี่ยกำลังทดสอบตัวคุณเองกับพวกเขาอยู่นะคะ โอกาสที่คุณพูดไปนะคะ อาจจะทำให้คนฟังดูเหมือนกับว่ามันคล้ายกับสร้างฝัน มันคล้ายกับการแบบมาขายฝันหรือเปล่า แต่ถ้าหากคุณพูดแล้วมันจับต้องได้ จะทำให้เขาเนี่ย จับต้องได้ยังไงใช่ไหม เรื่องนี้ไม่ยากค่ะ คือการที่เราแสดงความสำเร็จ คือการที่เราค่ะต้อง เล่าเรื่องราวหรือเอาภาพมาแสดงความสำเร็จของเราที่เราเคยได้รับมาเนี่ยหรือรางวัลในการเป็นตัวแทนจำหน่ายยอดเยี่ยม หรืออะไรก็ตามที่มันทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเขาเชื่อมั่นได้ว่าถ้าเขามาอยู่กับเราอ่ะมันไม่ใช่แค่ขายฝันนะ แต่เราสามารถทำให้ฝันของเขาเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้ ข้อที่4ค่ะ แสดงความมั่นใจโดยการที่คุณต้องทำในสิ่งที่คนพูด แล้วต้องทำแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ นี่คือวิธีการที่จะสร้างความน่าเชื่อถือแบบหนึ่งเลยนะคะ การแสดงให้กลุ่มเป้าหมายเห็นว่าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ที่มีความมุ่งมั่น คุณมีความตั้งใจขนาดไหน คุณสามารถการันตีได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นที่คุณพูดไปถ้าเขาทำตาม ทุกคนก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ พี่หญิงแถมให้อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ คุณในฐานะที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยคุณจะต้องมีคลังความรู้ เพราะว่าความรู้มันเท่ากับความรวย ตัวแทนของคุณไม่มีความรู้เขาขายของไม่ได้พอเขาขายของไม่ได้แน่นอนค่ะ เขาก็ออกจากแบรนด์คุณไป แล้วถ้าเกิดทุกคนไม่สามารถขายของได้ แบรนด์คุณก็ไปต่อไม่ได้ อย่าลืมนะคะว่าแบรนด์ระบบตัวแทนจำหน่ายเนี่ยยอดขายขึ้นอยู่กับการที่เราทำการตลาด ขึ้นอยู่กับการที่ตัวแทนของเราเนี่ยขายได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยลองเอา 5 ข้อนี้ไปปรับใช้กันดูค่ะ พี่หญิงเชื่อว่ามันจะทำให้น้องๆเจ้าของแบรนด์สามารถดึงดูดตัวแทนเข้ามาประดับแบรนด์ได้เยอะเลยทีเดียว และสามารถสร้างยอดขายให้กับเราตามเป้าหมายได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ